สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวชมไร่แตงกวานะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็นนะฮะผมก็เลยถือโอกาสรีวิวนะครับ ไร่แตงกวาตรงบริเวณตรงนี้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่ามันดูดีสวยงามมากแค่ไหนนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันดูนะครับ ในไร่นะฮะไม่ใช่ไร่ผมนะครับ <laughs> ผมแอบลงมารีวิวนะครับเพราะตอนนี้คนงานกลับบ้านแล้วนะครับเพราะเป็นช่วงเย็นนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสเดินลงมาสำรวจนะครับแล้วก็ รีวิวให้กับทุกคนเพื่อนๆทุกคนดูนะครับ ว้าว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 เลยนะครับตรงนี้นะครับ ผมพามาดูเต้าไร่แตงกวานะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับไร่ถั่วลันเตาเลยนะฮะ นะครับหวังว่าเขาคงจะไม่เอาปืนมาส่องผมนะว่าบุกรุกไร่เขานะครับเพราะตอนนี้คนงานเลิกงานกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ แวบ เห็นแตงกวาไหม <laughs> นะครับลูกเล็กๆอยู่เลยนะครับ นะครับเป็นลักษณะของ ทางที่ทำ นะครับ พาทุกคนมาเที่ยวชมนะครับเพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย ก็คงยังไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้นะครับ การทำไร่อย่างที่ผมบอกก็คือบางทีเราก็ ซื้อที่มันเป็นลูกตามตลาดแล้วนะฮะ นะครับ เห็นไหมครับแตงกวานะฮะ ยอดเยี่ยมมากดกด้วยนะครับ ดกด้วยฮะ ด้านหลังผมนะครับ ไร่แตงกวา ของชาวบ้านนะฮะ เห็นไหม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 ครับ เนี่ยเขากำลังเจริญเติบโตนะฮะตูดเขายังมีอันนี้อยู่เลยนะครับนะฮะ ยอดเยี่ยมมากครับผม นะฮะทริปนี้ก็ยังไม่จบเกี่ยวกับการมาเที่ยวชมไร่ ต่างๆนะครับที่ปลูกกันบริเวณ บ้านน่าจะเป็นบ้านเจดีโคนะครับตรงนี้นะฮะ ก็ ต่อมาเนี่ยผมที่จะพามารีวิวก็คือเป็นไร่พริกนั่นเองนะครับด้านหลังผมเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือไร่พริกนะครับด้านหลังนะฮะ จะเป็นพริกก็จะเป็นพริกชี้ฟ้านะครับเพราะต้นจะเล็กนะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ แล้วพริกตรงนี้มันก็เริ่มออกลูกนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหม นะฮะลูกสวยๆเลยครับ เป็นพริกผมไม่แน่ใจว่าพริกอะไรนะครับแต่ว่านะฮะออกลูกเต็มเลย นะครับผม ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับนี่ก็คือไร่พริกนั่นเองนะครับ ครับผม เดี๋ยวไปดูฝั่งตรงข้ามก็เป็นพริกเหมือนกันฮะแต่เป็นพริกลูกใหญ่กว่านะครับ โอเค อันนี้ที่บ้านผม เขาเรียกพริกหลวงนะครับ หลวงก็คือใหญ่นะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกที่ลูกใหญ่ขึ้นนะครับ นะครับ ดกมากๆนะครับ ดกเต็มต้นเลยนะฮะ พริกหลวง พริกหลวงที่เขาเอาไปทำน้ำพริกหนุ่มอะครับก็คือพริกตรงนี้เองนะฮะ นะครับ ก็ออกลูกเต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ สวยๆอวบๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกเม็ดเล็กเมื่อกี้ที่เราเห็น นะครับ ก็ส่วนใหญ่พริกพวกนี้ก็จะปลูก หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวโพดเสร็จก็จะปลูกพริกพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกหลวงนั่นเองนะครับพริกใหญ่นะครับ ดูตื่นตามากเลยนะครับ ก็เลยพาทุกคนมาดูนะฮะ เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนั่นเองนะครับ นี่ดูแล้วเหมือนจะเป็นอ๋อพริกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นพริกสายพันธุ์เดียวกันนั่นเอง นะครับได้เยอะมากเลยนะครับ เขียวปึ๊ดไปหมดเลยนะฮะ แต่ดูแล้วน่าจะเป็น อีกพันหนึ่งนะเพราะว่าดูเม็ดมันจะเขียวๆใหญ่ๆอะครับนะฮะ นะครับ เขียวปึ๊ดเลยนะฮะ เห็นไหม โอ้โหดกมากๆนะครับ ลานตาไปหมดเลย ก็มีแอบสุกบ้างนะฮะนะครับ แย่งซีนมากนะฮะพริกสีแดง นะครับ เห็นไหมครับ พริกลูกใหญ่ๆเลยนะ ครับผม เห็นพระจันทร์ไหมครับ เดี๋ยวเอาพระจันทร์ไปฝากครับ <laughs> อันนี้จะเป็น ไร่พริกนะครับผม เห็นไหมครับ ก็หลังจากที่เขาตัดต้นข้าวโพดเสร็จแล้วเขาก็จะลงพริกนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เหมือนเป็นพริก ชี้ฟ้าหรือพริกชี้ฟ้ามั้งฮะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ไงเห็นไหมครับ ดกมาก พริกดกมากเลย เห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหม ดกมากนะครับ ไม่แน่ใจว่าพริกอะไรนะครับ ดูลักษณะคล้ายๆพริกชี้ฟ้านะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็น อันนี้ก็ไม่รู้อะไรกันแน่นะครับ ดูไม่ออกนะครับ ถั่วแปบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะฮะตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพริกทั้งหมดเลย นะครับ ก็จะมีชาวไร่ก็อยู่ตรงนี้นะฮะเป็นกระท่อมอยู่ข้างในนะครับ โอเค ยอมรับเลยว่าทริปนี้นะครับเพลินมากนะฮะเพราะว่าเราได้เห็นไร่หลายๆหลายๆส่วนนะครับหลายๆพืชหลายๆชนิดที่เรายังไม่เคยเห็นลำต้นเขาจริงๆจังเลยนะครับพอวันนี้เนี่ยก็เลย เห็นหลายชนิดเลยก็จะมีถั่วลันเตานะพริก นะครับ แล้วก็อะไรอ่ะ หลายๆอย่างนะฮะ แตงกวานะครับ ก็เลยเอาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับผม ก็พามาดูสวนพริกนะครับ พริกก็จะมีทั้งพริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกเม็ดใหญ่หรือว่าพริกหลวงนั่นเองนะครับผมก็เลยพามารีวิวนะครับ โอเคสำหรับไร่พริกก็เท่านี้ก่อนนะครับก็ยังไงฝากทุกคนกด ติดตามนะครับกด Subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับการพามาเที่ยวไร่สวนพริกตรงนี้นะฮะ ครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าเราไป ดูอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ไหมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ